ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับที่ช่องเซมเบ้ วี สอง นะตอนนี้ผมมาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้กับลูกรักเลยเกมโปรดตัวสร้าง <laughs> เด็กสร้าง Golden Dragon นั่นเอง โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงลุยกันเลยนะครับมา อืม เอานี่กันก่อนเลยมาเออท้าบูเลย ท้าบูเลยมา ลุยมา สำหรับคลิปนี้ผมก็ทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำทำตามครับดูเพื่อความบันเทิงกันนะเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับชมแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครบสองร้อย sub เรา จัดกิจกรรมกันเหมือนเดิม อ่า อันนี้ช่อง เซ็มเบ้ วี สอง นะเพื่อรักษาช่องไว้เดี๋ยวผมจะย้ายไปลง เซ็มเบ้ วี หนึ่ง นะเดี๋ยวจะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ จะไปย้ายไปเปิดที่ช่อง เซ็มเบ้ วี หนึ่ง โอเคนะ ช่อง วี สอง นี่เราก็จะเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามัน โดนไป สิบสี่วัน ให้ให้มันหลุดก่อน <laughs> รักษาช่องไว้ก่อนเดี๋ยวจะย้ายไปลงช่อง วี หนึ่ง แทน เซ็มเบ้ วี หนึ่ง นะ โอเคมาดูผมล่ามังกรกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีบ่ายโมงสิบนาทีแล้ว มาดู step ไหนมันจะออก แต่ยังไงมันก็ต้องออก ไอ้ Golden Dragon เนี่ยผมไม่ลงไม่เล่นทุกวันนะเล่นทุกวันไม่ได้นะเสร็จมันเหมือนกันโดนแน่ๆเว้นวันหนึ่งเว้นสองวันผมก็ถึงจะ เล่นนะ มาเปลี่ยน step ก่อน อ่ามาอัดหน่อยนะอัดหน่อยนะมาเลยท้าบูอ่ะมา ไม่ตอดเลยเว้ย สัญญาณไม่เคยดีว่ะ <laughs> ไม่ตอดเนี่ย ยังไงยังไงกัน ปึ๋งไม่ตอดไม่ตอดไม่หือไม่อือเลยอ่ามา ร้อยสิบสองนี่กว่ามา อือ มาดูซิว่า step ไหนมันจะมังกรจะออกล่างมันออกมาทั้งหนวดทั้งขาง อยู่ในรูก็น้ำลาด มาโหยมาโหลาน แม่ยังมีตัวเอแจมให้หน่อยด้วยนะ สองพันสอง ปึ๋ง เออ เปลี่ยน ปังปังอ่าร้อยยี่สิบห้ามา ตัวกากาก ไม่ออกเหรอ เดี๋ยวท่านผู้ชม ตามมาที่ช่องเซมเบ้ V วี หนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วก็ใต้คลิปแล้วกันนะ และช่อง วี สองเนี่ยผมจะ หยุดไว้ก่อน ให้มันพ้นโทษแบนก่อน กิจกรรมแล้วก็จัดกันเหมือนเดิมถ้ามันครบอันนู้นช่องนู้นคนซับเยอะด้วยสิ เออเอาข้ามร้อยห้าสิบไปเลย โอ้โห ขาดช่องหนึ่งนะไอเวน โอ้โหอะไรวะขาดช่องหนึ่ง มาเต็มคาราเบลเลยนะ เอาอัดเข้าไปอัดให้มันงงไปเลย อืม อัดให้มันงงไปเลยมันไม่มันก็เล้าแหละ ห้าเหรียญห้าช่อง เจ็ดร้อยเหรอ ลูกรักออกทีสิวะ ทุนหาเยอะแล้วนะ ไอ้ยะ อืม โอเคมาบูเลย ไม่ตอดเลยฮะ สเต็ปนี้ กินอย่างเดียวเลยดีกว่าเนี่ย ว้า ปื๊ดเออ เอาหน่อยสิพวก โดนมาครึ่งทางแล้วเนี่ยโดนโดนมันอะนะ โอ้โห อะไรวะ อืม ขาดช่องสองดูสินะ scatter free game หาอะไรของมันนี่แหละ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอาเอาเอา เออจบเกม โอ้โหลุ้นแทบแย่นึกว่าจะเสร็จมัน โอเคพอเลิก <laughs> แม่ ลันแทบแย่ งามพยะค่ะมันพยะค่ะ มา สิบรอบท่านโชคดีลุยเลื้อยเลยสิลูกเลื้อยเลยสิจ้าโอ้โหอะไรวะ โอ้ ไม่ว่าวก็พอละมา อย่าว่าวนะเว้ยอย่าเอาเลยเรียบร้อยเรียบร้อยพูดไม่เป็นภาษาคนเลย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเออ มีกำไรแล้วมา มีกำไรห้าพันแล้วมั้งเนี่ยเออ เรามาที่หมื่นหนึ่ง เหลือต้อง แปดรอบ มันพยักค่ะ ไป ปังเหลืออีกทีสิวะโอ้โหกี่เหรียญมาเนี่ย แปดเหรียญนะแปดเหรียญไม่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 ต้นไม้ไม่เลื้อยเหรอวะ มันต้องเก้าใช่ไหม โอ้โหเนี่ยมัน หมื่นเก้าแล้วครับท่านฟาบ อะไรอะไรอะไร ไม่ได้อะไรเลยเหรอโอ้โหว้าวได้ไงเนี่ย บ้าจริงว่าวไปรอบหนึ่ง ฟืบ อ้าวว่าวสองรอบ เฮ้ยว่าวสามรอบตายแล้วเออแต่ดีเว้ยยังเลยให้ โหว่าวไปสามรอบ กี่เหรียญมาเนี่ยสามสามก็แปดนะ มันก็แปดเนี่ย สาม สองเออ ฟืบเลื่อยไหมเลื่อยไหมเลื่อยไหมอ่ะไม่เลื่อยอีกเฮ้ยกี่เหรียญวะ สามสองก็แปดเหมือนกันเมื่อกี้ก็เท่ากันดีกว่า ยังไงวะเนี่ย โหยกำไรเพียบเลยวะ เสร็จไอ้เบ้ครับท่านเกรงใจอีกแล้วสุดท้ายมาปิดจ็อบสวยๆเด้ปิดจ็อบหน่อยเด้เออปิดจ็อบสวยๆหน่อย เรียบร้อย <laughs> จบ พอ โอ้งามครับ เกรงใจว่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ท่านผู้ชมนะ แล้วไปตามต่อที่ช่องเซมเบ้ วี หนึ่ง นะ วี สอง จะพักไว้ก่อน อ่าเป็นไงเป็นไง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับไปเจอคลิปหน้า นะที่ช่อง วี หนึ่ง นะเซมเบ้ วี หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับผม